สนับสนุนโดย โรงแรมผาแดง จังหวัดอุบลราชธานี โทร 045 254 600
มื้อนี้เด้อค่ะ ครูนุชพามาเบิงคอกควายเจ้าของเด้อค่ะ อย่าพามาเบิงพืชรอบๆคอกควายนะคะ ถ้าควายออกไปแล้ว ถ้าไปเจอพืชที่เป็นพิษนะคะ อาจจะเฮ็ดให้ตายได้นะคะ เดี๋ยวไปดูเดินดูรอบๆคอกควายนะคะ ตรงไหนมีพิษ หรือว่าอะไรที่มันมีพิษเราก็ต้องตัดออกนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้ากล้องแป๊บนึงค่ะ อ้าว นี่เลยนะคะ เฉอะแฉะอย่างนี้แบบนี้นะคะคอกครูนุชเองนะคะบ่มีเวลาเบิงเพิ่นค่ะ ให้เพิ่นอยู่กันเอง แล้วก็เป็นคอกที่ ควายมีความสุขค่ะ พูดเลยควายนอนบวกทั้งวัน นอนบวกทั้งวันแล้วก็ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เล็มหญ้าก็ไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ฝนตกน้ำท่วม เขาก็ตีบวกเลยค่ะนั่นเริ่มตีละบวกหนึ่งอันนี้บวกนี่ตีนานแล้วนี่ปูตีเป็นปีแล้วค่ะ ก็ อยู่กันแบบนี้นะคะ ก็หาเฟืองหาหญ้าให้กินนะคะ น้ำก็เปลี่ยนทุกวันวันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน เพิ่นก็อยู่กันจังซี่ละค่ะ อยู่แบบอดอยาก คืออาหารข้นก็ไม่ได้ให้กินนะคะ เพราะว่าประหยัด ประหยัดเพราะว่ายังคู่บ่มีเงินแล้ว แม่ไม่มีตังค์แล้วนะคะ ก็ต้องประหยัดอาทิตย์หนึ่งก็ให้กินอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ หรือวันไหนรู้สึกผิดมาหาลูกมืดค่ำนะคะ เพราะว่า ครูประชุมหรือว่ามีงานมีอะไรต้อง มาหาลูกไม่ได้นะคะ แม่รู้สึกผิดแม่ก็จะพกอาหารข้นมาด้วยนะคะ ลูกจะได้ไม่หงุดหงิด ลูกจะได้ไม่ว่าว้ายอีแม่ขึ้นมาค่ำแถมมืดมืดล่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปตามหาพืชพิษครูนุชก็ไม่มี ความรู้เรื่องพืชพิษนะคะ แล้วก็จะหาข้อมูลมาให้แต่นี่ มีแต่หญ้านะคะ มีแต่หญ้า อันนี้สมุนในซอยนะคะ ซอยนี้ ไปเบิงว่า ถ้าทิกเกอร์ออกมานะทิกเกอร์จะออกมาได้นะคะ สนามยังไงยังไงรั่วแบบนี้ทิกเกอร์ออกมาได้หมดนะคะ ยังลวดน้ำสิ เพียงแต่ว่าเขาจะออกมาบอนะคะ เขาสามารถออกมาได้ นะคะ ไอ้กั้นรั่วกั้นหยัง ที่เกิดออกมาได้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้เป็น หญ้าตีนกับแก้บ่มีพิษนะคะหญ้าตีนกับแก้ บ่มีพิษมีโปรตีนอยู่นะคะ อันนี้เฮากับเบิงไมยราบนะคะไมยราบ ถ้าเป็นไมยราบบ่มีน้ำนี่ก็จะกินหลายแบบ ก็จะมีพิษนะคะ ไมยราบ เบิ่งก่อนว่าไมยราบมีน้ำบ่ถ้าเป็นไมยราบไร้น้ำนะคะ ก็จะเป็น ไมยราบที่เราต้องเอาออกนะคะ ช่วงนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับงัวควายเป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่หลายข่าวนะคะ อย่างเช่นเดือนที่แล้วที่ผ่านมานี่ก็มีข่าวว่าควายตาย5 โต หายใจขัดชักตายเพราะกินไมยราบไร้หนามนะคะไมยราบ ไร้หนามนี่ก็คนละอย่างเด้อกับไมยราบมีหนามนะไมยราบมีหนามกับ มีทั้งไมยราบต้นน้อยกับไมยราบยักษ์นะคะ พวกนี้เป็นอาหารสัตว์ได้ แต่ว่าไมยราบไร้หนามหรือบ่มีหนามนี่บ่เหมาะที่ จะเอามาเป็นอาหารสัตว์ เพราะว่า ในไมยราบไร้หนามน่ะมีสารไนเตรตไนโตรเจนสะสมอยู่ใน ปริมาณหลาย เฮ็ดให้เกิดพิษได้นะคะ ถ้ากินเข้าไปหลายๆเนี่ยอาจจะเฮ็ดให้ตายได้ นอกจากนี้ก็มีสารไซยาไนด์นะคะ ซึ่งเป็น สารพิษนะคะ เป็นพืชพิษนะคะ ที่บ่ควรเอามาเป็นอาหารสัตว์ เป็นหยังถึงเป็นพิษ ไนเตรต ไนโตรเจน พวกนี้มีอยู่ในพืชตระกูลถั่ว มีอยู่ในต้นข้าวโพด หรือว่าข้าวฟ่างทั่วไปนี่ เป็นหยังมันถึงเป็นพิษ ไมยราบไร้หนามนี่เป็นวัชพืชที่ทนแล้งนะคะ ในฤดูแล้งนี่ หญ้าก็ตายหมดนะคะ แต่ว่าไมยราบไร้หนามนี่มันยังทนอยู่ได้ แล้วก็พี่น้องรู้บ่ว่า ถ้าเอางัวเอาควายไปล่าม แล้วก็ ตอนที่มันหิวหิวบ่เหลือหญ้าให้กินเหลือแต่ไมยราบนี่ มันก็สิกิน นะคะ ถ้าเอาไปตอนที่มันบ่หิวมันมีหญ้าอยู่มันก็จะกินแต่หญ้าค่ะไมยราบมันก็บ่กิน แต่ ถ้าหิวอีหลีเขาก็จะจำใจกินไมยราบไร้หนามเพื่อประทังความหิวนะคะ โดยเฉพาะวัวควาย ที่มีหลายกระเพาะ ตรงกระเพาะรูเมนน่ะมันจะเป็นกระเพาะที่มีกระบวนการก่อให้เกิดแก๊สมีเทน ซึ่งสามารถเปลี่ยนจาก ไนเตรต ให้กลายเป็นไนไตรต์ได้ ซึ่งไนไตรต์ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นอันตราย ไนไตรต์เฮาก็กินอยู่ทุกมื้อก็บ่เป็นอันตราย เพราะว่ามันบ่มีปริมาณที่หลาย มันผสมอยู่ในไส้กรอกแฮม ซาลามี่ เปปเปอโรนีอาหารแปรรูปชนิดอื่นๆนะคะ ใส่เข้าไปเพื่อต้องการที่จะไปยับยั้ง จุลินทรีย์ เชื้อจุลินทรีย์ เชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ให้ จะผสมอยู่ในอาหารแปรรูปนะคะ เพื่อให้มียืดอายุ ของอาหารของผลิตภัณฑ์ให้นานขึ้น สามารถเก็บไว้ได้นาน แต่ว่าสารไนไตรต์นะคะ ที่ได้รับในปริมาณมากๆ ประมาณหลายๆนี่จะไปขัดขวาง การลำเลียงออกซิเจน นะคะ ถ้ามันไปผสมกับฮีโมโกลบินในเลือดแล้วมันก็จะกลายเป็นเม็ด เมทฮีโมโกลบิน จักหยังสักอย่างนี่แหละ ครูนุชจำบ่ได้แล้ว มันจะเกิดภาวะก่อให้ออกซิเจนนะ ลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายบ่ได้ เกิดภาวะเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆขาดออกซิเจนนะคะ จะเฮ็ดให้เขาหายใจขัด หายใจหอบ แล้วก็ชักนะคะ นอกจากนี้ไนเตรตก็ยังเป็นมีปฏิกิริยากับเอมีนนะคะ ไนเตรต สมมุติว่าเฮากินในปริมาณมากๆ กินหลายๆนะคะ อย่างพวกไส้กรอก แฮม พวกลูกชิ้น ที่มีสีเหลืองๆ สีแดงๆนะคะ เหลืองๆแดงๆ ถ้าเขาไปทำปฏิกิริยากับเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าผ่านการปรุงสุกนะคะ พวกนี้ ถ้าเฮาไปปรุงสุกแล้ว มันจะเกิดเป็นสารก่อมะเร็งได้นะคะ จะกลายเป็น ทำปฏิกิริยากับเอมีนในเนื้อสัตว์ก็กลายเป็นไนโตรซามีนนะคะ แล้วถ้าพืชตระกูลถั่ว ข้าวฟ่าง หรือว่าข้าวโพด ที่ยังบ่ติดฝักก็มีไนเตรตเหมือนกันนะคะ มีในปริมาณหลายเหมือนกัน แต่ว่าสัตว์บ่มีโอกาสได้กิน เพราะว่าพืชพวกนี้เขาปลูกไว้เอาผลผลิตนะคะ บ่ได้ปลูกไว้เป็นอาหารสัตว์ ในไมยราบชนิดที่เป็นพิษนี่ มันก็ขึ้นตามที่รกร้างนะคะ สัตว์ก็สามารถเข้าไปกินได้ กินแล้วก็เฮ็ดให้ร่างกายแลกเปลี่ยนออกซิเจนบ่ได้นะคะ คือกันกับไซยาไนด์นะคะ ไซยาไนด์กินเข้าไปก็ร่างกายแลกเปลี่ยนออกซิเจนบ่ได้ ก็หายใจติดขัดนะคะ ทำให้ชักตายได้ ฉะนั้นเราต้องศึกษาพืชพิษชนิดต่างๆ ที่อยู่รอบๆคอกนะคะ ชนิดไหนที่งัวควายเฮากินได้หรือกินบ่ได้ ปกติแล้วควายเฮาก็จะฮู้ว่าเขากินหยังได้กินบ่ได้นะคะ อันใดเขาลองชิมเบิ่งนิดๆหน่อยๆ เขาจะฮู้ว่ากินได้กินบ่ได้ เขาจะเลือกของเขาเองนะคะ แต่ถ้าเขาหิว หิวมากๆ หิวหลายๆนะคะ อิหยังกินได้เขาก็กินนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะปล่อยวัวควายออกไปเล็มหญ้านะคะ ก็ต้องจำกัดพื้นที่เขา ก็ไปสำรวจพืชในคอก ในบริเวณพื้นที่ที่เฮาออกไปเลี้ยง หรือแม้กระทั่งจะกำจัดขยะ ถุงพลาสติกนะคะ หรือเสื่อน้ำมัน หรือว่าเป็นเศษเหล็ก เศษแก้ว หยังต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อควายนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเฮ็ดให้เขาอิ่มก่อน ก่อนที่จะออกไปเล็มหญ้านะคะ ให้เขาออกไปเดินเล่นนะคะ รอบๆบริเวณที่เฮาปล่อยเขาออกไปเล็มหญ้าเนี่ย ก็บ่ควรจะปลูกดอกไม้นะคะ ดอกไม้ส่วนใหญ่จะเป็นพิษนะคะ อย่างเช่น ดอกผกากรอง ยี่โถ โกสน เม็ดมะเกือ เม็ดมะกล่ำ ตาหนู จั่งซี้นะคะ
แล้วสาบเสือกินได้บ่คะที่เห็นเนี่ยเวลาตัดหญ้ามาก็มีสาบเสือมานำก็ สาบเสือนี่ก็กินได้นะคะมันก็ฉุนควายเพิ่นก็บ่มักนะคะแต่ว่าก็กินได้บ่เป็นพิษนะคะถ้าหลงเข้าไปในหญ้าแล้ว ก็กินได้ค่ะบ่ได้เป็นพิษแต่อย่างใด ส่วนวิธีการหลีกเลี่ยงพืชที่มาจากไนเตรตนะคะ ถามว่าข้าวโพดหมักนี่กินได้บ่ ก็กินได้ค่ะข้าวโพดที่มันยังบ่ติดฝักนะคะ ที่ยังบ่ติดฝักจะมีไนเตรตสูงนะคะก็ยังกินบ่ได้นะคะข้าวโพดต้นข้าวโพดที่ยังบ่ติดฝัก อาจจะ ส่วนการหลีกเลี่ยงไนเตรตนะคะอาจจะแก้ไขด้วย ข้อแรกนะคะหญ้าที่เริ่มฟื้นโตจากฤดูแล้งที่มันแล้งๆตายแล้วมันเริ่มฟื้นโตนะอย่าไปตัดให้มันกิน นะคะ อย่าเพิ่งเก็บเกี่ยว แล้วก็หญ้าที่ ตัด ก็ควรเป็นหญ้าบ่ควรจะเป็นหญ้าอ่อนนะคะ ควรจะเป็นหญ้าที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วคำว่ากินหญ้าอ่อน นอนน้ำใสนี่ใส่บ่ได้นะคะกินหญ้าอ่อนนี่บ่ได้ไนเตรตสูงนะคะหญ้าอ่อนเพราะฉะนั้นเวลาจะตัดหญ้าให้ควายกินต้องตัด ในช่วงระยะเวลาที่จะหญ้ามันเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ อยู่ในระยะตัดแล้วนะคะ ที่นี่ เวลาที่เราใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง ในฤดูแล้งเราควรจะแบ่ง เวลาใส่ปุ๋ยในแปลงหญ้านะคะ เราใส่ปุ๋ยก่อนที่เราจะปลูกนะคะผสมในดินก่อนที่จะปลูกแล้วก็ แบ่ง ใส่ปุ๋ยอีกที่หนึ่งก็คือหลังจากตัดแล้วนะคะ อย่าไปใส่ปุ๋ยในช่วงเวลาที่เขา กำลังใกล้ตัดนะคะเพราะจะเฮ็ดให้ไนเตรตสูง นะคะไนเตรตจะสูงหลังตัด ที่นี่ อาการของสัตว์ที่เกิดจากสารพิษไนเตรตนะคะ เวลากินไนเตรตเข้าไปมากๆเกิดพิษก็ อย่างเช่นเดินเซ่นะคะหายใจเร็วหอบนะคะ อาจจะมีผิวหนังชักกระตุกหรือว่าชักได้นะคะ หรืออาจจะตายได้เนื่องจากว่าหัวใจขาดออกซิเจนนะคะเลือดไปลำเลียง ออกซิเจนตามอวัยวะต่างๆบ่พอนะคะ ถึงมาถึงตอนนี้แล้วก็ให้ พี่น้องนะคะ ดูแลที่ดูแลวัวควายของเจ้าของนะคะก็ ดูแลพืชใน สวนนะคะ ในแปลงหญ้าของเราด้วยนะคะ ให้มันปลอดภัย ดูแลอย่าให้มีขยะนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายของสัตว์ด้วยนะคะ เวลาที่เราอยู่ในคอกขังคอกนานๆเขา เกิดความเครียดจากการ ความหิว เกิดความเครียดจาก ความร้อนไหมนะคะ มีที่เดินเล่นไหมนะคะ มีเพื่อนไหมนะคะ กับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับพี่น้องที่ กดไลค์กดแชร์ให้ครูนุชครูนุชขอขอบพระคุณหลายๆนะคะก็บ่มีโอกาสที่จะได้ไปขอบคุณ ตรงหน้าก็ขอขอบคุณตรงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่มีสาระดีๆ มาเล่าให้ฟัง คลิปนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ